อยากสวย ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีครับ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ไม่งั้นเราจะไม่สวยแล้วเราจะไม่มี
ไม่มีอะไร
แฟน
เออ
ใช่
ไม่ใช่การขิงใช่ไหมอ่ะ
แม่มีหรือเปล่า
<laughs>
วายไม่มีแฟนหรอ
เออ ไหนอ่ะ
แม่มีหรือเปล่า
<laughs>
วายไม่มีแฟนหรอ
เออ
ผมก็ไม่มี
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะครับ
แล้ว
หนูมีหรอ
หนูมีเหรอเออ
ไม่มีเหมือนกัน
เออแต่ว่าเขามีคู่นะ
วายแรงมาก
เป็นแบบคู่จิ้นไง
เขาบอกว่าวายไม่มีเหมือนกัน
ไว้ใครคนไหน
โอ้ย
<laughs>
แม่ไม่รู้หรอก
อ่า แล้วปกติอะเวลาไปไหนมาไหน